โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skipper Gamer
I'll put a little beat into you.
ด้วยนะครับผม วันนี้มันมีกิจกรรมเข้ามาในร้านค้านะครับเดี๋ยวเราไปดูของคาตานะนะครับมันเหลือเพียง4วันเท่านั้นถ้าใครยังไม่ได้เติมก็สามารถไปเติมแล้วก็ได้รับเลยนะครับคาตานะจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ ที่พี่ถืออยู่นะ
I'll put a little beat into you.
ก็เป็นสายฟ้าสีเขียวกำนี้นะครับ5 skin เด็ดเผ็ดทุกกระบอกนะครับกดเข้าไปดูนี่นะครับผมเป็น skin ปืนนะครับโอ้โห ไฟฟ้า damage บวก magazine นะ เฮ้ยดีไหมเนี่ยเฮ้ย AK เท่นะเท่เท่เท่ อ๋ออันนี้มีแล้วนะครับ ก็จะแลกประมาณนี้นะดูกอซ่า นี่นะครับผมกอซ่าอย่างไรอย่างสวยเลย กิจกรรมนี้นะคะเพิ่งเข้ามานะคะผมพี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนี่แหละแล้วก็กิจกรรมของตีนหมีนะคะผมคือ25เพชรนะครับสุ่มกล่องตีนหมีเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะ นี่นะครับผมก็คือ ซื้อนะครับผม25เพชรนะจะซื้อกี่กล่องก็ได้นะครับ แล้วก็นำมาแลกนะพี่อยากได้สีขาวมากๆเลยครับก็คือสีขาวมันน่ารักเหมาะกับผู้ชายนะครับสีแดงก็เหมาะเหมือนกันนะครับมันก็เท่นะสีแดง สี ทองก็เหมือนกันสีทองก็สวยนะสีม่วงด้วย นะแล้วก็จะเป็นของรางวัล นี่นะครับผมก็จะเป็นโทเค็นนำไปแลกได้นะนี่ นำมาแลกได้เลยเดี๋ยวพี่แลกแล้ว ถ้าใส่ของผู้ชายใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณ นี้เลย
I'll put a little beat into you.
Tay chân đâu hết rồi?
นี่ถ้าของผู้ชายใส่มาก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะ
Tay chân đâu hết rồi nào?
<laughs> ก็มันก็ เท่นั่นแหละเท่
Tay chân đâu hết rồi nào? Tay chân đâu hết rồi nào?
เท่นั่นแหละครับ มันก็เท่นั่นแหละ เท่ครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากไปลองเล่นกิจกรรมในเกม Free Fire เนี่ยก็ไปเล่นได้เลยนะครับผม คือกิจกรรมมันไม่ค่อยมีนะครับผมพี่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยตอนนี้ก็คือนั่นแหละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด แชร์ด้วย นะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
รักคนดูนะครับ